อ เสียงดีไม่ต้องรอ คนเขาก็ฟังเขาฟังที่เสียง ถึงบอกลูกสาวเราเนี่ยไม่ได้สวยเลิศเลอแต่นะ ลูกสาวเราแต่งตัวขึ้นได้หลายสไตล์ได้หลายแนวแล้วก็ร้องเพลงได้หลายแนวแล้วก็ร้องเพลงศาสตร์และร้องเพลงมีมนต์สะกดเสียงดี ใครบอกว่าจะดังประเดี๋ยวประดาวเอาค่าค่อยเอาหัวเป็นประกันตราบใดที่ช่องค่อยยังยืนหนึ่งลูกสาวเราเนี่ยอีกตั้ง30 ปีเนี่ยอายุ90ค่อยจะได้สมอลเล่ เพราะฉะนั้นน่ะลูกสาวค่อยต้องดังยาว ใครจะ จะขี่ม้าสามศอกหอก เหาะไป ก็แล้วแต่แต่ลูกสาวของค่อยนี่ดันยะคือมันต้องอยู่ในใจของ FC อ่ะ สวัสดีครับพี่รันกดไลค์ให้แล้วนะครับอุ๋งอิงยืนหนึ่ง เมื่อก่อนอยากรู้ หยาดนภาลัยหน้าตาเป็นแบบไหนเพราะพี่แก่ไม่ได้เห็นหน้าเลยสมัยก่อน ถูกต้องค่ะ โอ้ยมาในช่อง นี่ ของที่จะส่งให้ลูกสาวเราได้แล้วจ้ะ นี่ แกะดูได้ไหม
開ければいいじ
ใช่ไหมล่ะนักร้องคนไม่ได้ รออันนี้ป้าป๊าเป็นคนซื้อให้
ゃん。アマゾン。
อเมซอน ที่จะส่งไปให้ลูกสาวเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุก มันอยู่ที่ถ้าหน้าตาสวยสวยแต่ถ้าเสียงมันไม่ดีมันก็ไม่ดัง มันก็อยู่ไม่ได้ หน้าตาไม่ดีแต่เสียงดี คนฟังมันเพราะมันลื่นหูมันอยู่ได้ ซื้อมา5 แผง นี่ แผงละ10 2 4 6 8แผงละ10ตัว สั่งมา5 แผง จะส่งไปให้ลูกสาวเราติดนี่ ของฝากจากแม่รันนะจ๊ะ จากประเทศญี่ปุ่นนี่จะส่งให้ลูกสาวเรานะคะนี่ผีเสื้อ นี่ เอาไปติดป้าป้าเป็นคนสั่งให้ นี่ของฝากจากแม่รัน นี่นะคะผีเสื้อ สวย ผีเสื้อสวยๆให้ลูกสาวเราติด ถักเปียติดถักเปียหางปลา กันข้างหลังยาวๆแล้วผีเสื้อไปติด รอบๆเลยแล้วเอาตัวใหญ่ไปติดตรงกลางตรงที่หางแล้วตรงนี้ก็ติดโอ้ย จะเหมือนอะไรนะการ์ตูนอะไรอ่ะ น่ารักน่ารักอ่ะ นะ อันนี้บอกบอดโฮนแล้วว่า ส่งไปที่อยู่ได้แล้วจ้ะ ป้าเป็นคนจ่ายตังค์ ป้าสวยค่ะ สวยแม่นบอนี่ ไปเมมช่องไหนก็โดนด่า สวยนะคะ โอ้โห ไปเมมช่องไหนก็โดนด่า ตลอดจนไม่อยากเข้าไปดูบล็อกทิ้งแล้วครับไม่ต้องไปดู ขอบคุณกับพี่พวันตีป้าสวยๆเดี๋ยวจะไปอยู่บนหัวลูกสาวเรานะคะหมดจุ๋มบางพีขอบคุณมาแฮปปี้บงบายสวัสดีจ้ะแมงกะเบี้ยญี่ปุ่นสวัสดีจ้ะ แมงกะเบี้ยญี่ปุ่นน้องเลิฟขอบคุณมากค่ะพี่รันเอาป้าป้ามาโชว์หน่อยพี่ณรงค์พี่ดานุพลสวยๆป้าป้า ป้าป้ากรมบางว่าหน่อย โกโก้
あ、こんばんは。
今パパ顔出してだって
ミーティングあるから。
今少しだけ
うん。
千人
何、こんばんは。
こんばんは
蝶々、蝶々。
อ้าวโจโจ้อุ๋งอิง 持ってこれอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงプレゼントอุ๋งอิง เราจะดูเฉพาะช่องที่รักอีหลาด้วยใจขอบคุณมากค่ะอ้าวกมบังวะกมบังวะป้าป้ากมบังวะสุสวัสดีจ้ะลูกใครมาสมัครตอนแรกก็บอกว่ามีอุ๋งอิงเป็นไอดอล
今ミーティングあるから。
เป็นครูพอได้มาอยู่กับกลายเป็นคู่แข่งอุ๋งอิงซะงั้น กูต้องเด่นต้องดังกว่าอุ๋งอิงพี่พันนี่พี่พันนิกาพี่รันว่าเขาพี่รัน ถ้า ความคิดแบบนี้พี่รันก็ไม่รู้ว่า เพราะเราไปอ่านใจเขาไม่ออกไงแต่เราก็ไปดูกิริยาเราไปดูการวางตัวใช่ไหมล่ะเราไปดูการวางตัว น้องอา ชิเมมาชิเตะโอเคจ้าป้าป้าฮาชิเมมาชิเตะดัตเตะแม่นกจ้าหวัดดีจ้า
はじめまして。
พี่วินัยรักเหมือนกันครับป๋าป้าป้าไอสเตรุดัตเตะ
誰が？
ป้าป้าก็หล่อนะโอเคจ้ะน้องปอง4498พี่นิพนธ์ ขอบคุณกันนักยานิสาขอบคุณมากจ้ะหล่อค่ะป้าป้าเขาใส่สูทยิ่งเขาใส่สูทเขายิ่งหล่อใหญ่เลยเพราะเขาเป็นคนสูงไง อายุป้าป้าเท่าไหร่ละป้าป้าอิคุสือ
67。
67อายุ67
ミーティングあるから僕、パソコンでミーティング。ミーティング。
Meeting โอเค
仕事、仕事。
はい
PC。
PC โอเคไป meeting แล้วเขาจะ meeting บริษัทเขาจะ meeting ไปเลย เขาเป็นอันนี้ สำนักหนังสือพิมพ์สำนักใหญ่ใน ประเทศญี่ปุ่น เป็นอาจารย์ ความจริงมันก็คือความจริงครับเจรามว่าจามรามเจสวัสดีครับพี่รันขอเป็นคนรักองค์หญิงด้วยคนยินดีต้อนรับค่ะ น้องติ๋มพี่รันช่วยกันโหวตอดให้น้องอุ๋งอิงเข้ารอบราชินีหมอลำปี67น้อง น้อง A2 อุ๋งอิง A2 เหรอ
Wi-Fi 使うよ。
ให้
いいよ、そこで。
A2 เหรอ A2 อุ๋งอิงเหรอ ต้องจดไว้ก่อนไว้เดี๋ยวลืม
使えばいいじゃん。
โหวตอะไรอ่ะ เดี๋ยว บทที่เขียนไว้วางตัวจะได้เหมือนอีหลา พี่สุชาติแต่ผมดูออกนะพี่รัน พี่รันช่วยโหวต6ปี67นะ ให้น้องอุ๋ยเข้ารอบราชินีหมอลำ ช่องอะไรอ่ะ น่าจะอะไรในนั้นหรือเปล่ารายการ ผมดูอยู่พี่รันสวยมากเลยครับผมอยู่พังงาผมรัก ผมดูอยู่พี่รันสวยมากเลยผมอยู่พังงาผมรัก อีกรักองค์อิงตลอดขอบคุณมากจ้ะน้องบุญตาพี่ดวงพร FC ข้างนอกเขารู้หมดว่าใครจริงใจไม่จริงใจเขาดูทุกคลิปทุก ถูกต้องครับพี่ดวงพร เจรามรามเจไอ้ เอิญลาน้องยืนน้ำตาลัง ไอ้เอิญลาน้องยืนน้ำตาลัง ไอ้เอิญสั่งน้องยืนน้ำตาไหลหลงรักพี่เทให้ทั้งหมดใจ หัวใจ ใจเจ้าวันไว้อยู่ใสจึงลืมนางงงเอาไม่เอาอ่ะเอาให้ลูกสาวเราลงคนเดียวดีกว่านะเจรามรามเจ ไอ้เอิญลาน้องยืนน้ำตาหลัง ไอ้เห็นไอ้เอิญสั่งน้องยืนน้ำตาไหลหลงรักพี่เทให้หมดหัวใจเจ้าวันไหวอยู่ใสจึงลืมนาง งงเส้นทางฮักเฮาแล้วบ่อ้ายหรือเจ้าไหม แต่ง ซ้อนแบบบสมอ้าวนี่ของเพลงลูกสาวเรานะ สร้างบทสองฮักพรุ่งนี้เราช่วยกันดันจ้ะดันกันแน่นอนมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่จะดังพี่พันพวันตีพี่รันก็บอกแล้วไงคนเราอยู่ที่การเวลาอยู่ที่บุญวาสนาการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ลูกสาวเรามาปีกว่าแล้วเนี่ย ปีกว่า แล้ววันที่ 14 ปีหน้าพี่รันจะไปงานบุญ อันนี้พี่รันพูดเลยนะ พี่รันจะไปงานบุญ อันนี้ถ้าไม่ไปนี่หนาเลยแหละ พี่รันจะไปงานบุญวันที่ 14 ลูกสาวเราเนี่ย 14 ลูกสาวเราที่ศรีสะเกษงานบุญวันที่ 14 ครบรอบ ลูกสาวเราครบรอบ 2 ปีของสาวน้อย วันที่ 14 กรกฎานะ ทำนำทางขอบคุณมากค่ะ คนรักคนชอบอีหลามีเยอะจ้ะ คือรักใครชอบใคร คือช่องพี่รันเนี่ยไม่ได้เอามาบูลลี่เลยนะ ไม่ได้เอาสาว คืออย่าลืมนะว่าองค์กรสาวน้อยเราสนับสนุนองค์กรสาวน้อย และเราสนับสนุนเด็กทุกคนองค์กรสาวที่อยู่องค์กรสาวน้อย เพราะฉะนั้นเราจะไม่มาบูลลี่ อ้าว ช่วย นี่อย่าลืมกดนะคะใครที่อยู่ข้างนอกก็ช่วยกดให้แม่รันด้วยนะ จะพา